ครับเราจะให้ไปดูวัตถุมงคลครับเหรียญเจ้าสัวอีสานนะฮะครับมีเนื้อทองคำมีเนื้อเงินนะฮะมีเนื้อนวโลหะมีเนื้อสำริดนะฮะเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านหน้าท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะนี่คือเหรียญทองคำนะฮะมีจำนวนการสร้างที่จำกัดทุกเหรียญมีโค้ดมีเบอร์นะฮะแล้วนี่คือเหรียญเงินนะฮะก็ทุกเหรียญก็จะมีโค้ดมีเบอร์นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะจากนั้นก็จะมีเหรียญเนื้อนวโลหะ และก็เหรียญเนื้อสำริดนะฮะครับทุกเหรียญนี่สร้างตามแบบฉบับโบราณทุกประการก็จะมีส่วนผสมของแผ่นยันแผ่นจานมีโลหะธาตุที่เป็นมงคลจะเป็นเหล็กไหลเหล็กหลบเหล็กน้ำพีหรือจะเป็นสะเก็ดดาวหรือจะเป็นอุลกะมณีนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านไปบูชาได้นะฮะครับจำนวนการสร้างชัดเจนนี่คือเหรียญเจ้าสัวน้อยนะฮะเจ้าสัวน้อยนี้สร้างตามเขาเรียกว่าเอาชนวนมวลสารตอนที่เททองนำฤกษ์เมื่อวันที่สิบหกนะฮะได้นำมาหล่อหลอมและก็นำมาปั๊มนำมาหล่อเป็นเจ้าเหรียญเจ้าสัวน้อยแล้วก็จะมีเหรียญเงินที่มีสี่สิบห้าเหรียญทุกเหรียญมีโค้ดมีหมายเลขนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านไปบูชาได้ขณะนี้ได้รับความนิยมสูงสุดนะฮะเราจะให้ไปดูภาพพิธีนะฮะที่ปาฏิหาริย์นะฮะถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ครับทุกท่านนะฮะนี่คือมีจะมีแสงมรกตอยู่ตรงยอดพระธาตุนะฮะครับตอนที่อาจารย์นาวินอมิตาเรืองกิจได้อัญเชิญชัยชินเอียะก็คือเจ้าสัวของคนจีนในระบบมหายานนะฮะครับเราจะให้ดูนะเป็นภาพที่มหัศจรรย์เป็นภาพปาฏิหาริย์นะฮะให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะครับก็เราจะไปดูว่าทั้งหมดนี้ครับด้วยความขลังความศักดิ์สิทธิ์ตอนแจกเหรียญเจ้าสัวน้อยก็จะมีแสงที่เข้ามาสู่มณฑลพิธีนะฮะครับก็แสดงว่าเจ้าสัวหรือชัยจินเอียะหรือเทพเจ้าความมั่งคั่งความร่ำรวยรับรู้ในการจัดสร้างเหรียญอันนี้ครับโทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยนะฮะครับแล้วยังมีพระอาทิตย์ทรงกฎนะฮะที่อาจารย์นาวินเอมิตาเรืองกิจนะฮะได้ประกอบพิธีนะฮะครับได้ประกอบพิธีอัญเชิญทวยเทพเทวดาลงมาสู่ที่มณฑลพิธีนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับเหรียญนี้มีจำนวนไม่เยอะเราจะให้มาดูเหรียญ เจ้าสัวอีสานเป็นเหรียญเงินนะฮะครับเป็นเงินโบราณที่นำมาเททองหล่อหลอมแล้วก็เป็นเงินที่ส่วนของตะกรุดเอยของเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะฮะได้นำมาหล่อหลอมเป็นเหรียญเงินนะฮะทุกเหรียญจะมีหมายเลขจะมีโค้ดแต่นี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะฮะเป็นเหรียญเงินครับถ้าอย่างนี้นะถ้าใช้ไปห้อยไปแล้วนะจะมีเหมือนของเก่าทันทีเพราะว่าได้นำเอาแบบของเจ้าสัวของหลวงปู่บุญไว้กลางบางแก้วเหรียญที่ซื้อมาประมาณสองล้านกว่าบาทนำมาถอดนะฮะต้อง ทำแบบโบราณขั้นตอนทุกประการเลยนะฮะนี่คือความยิ่งใหญ่ของเหรียญเจ้าสัวอีสานนะฮะนี่คือเป็นเนื้อสำริดนะฮะครับก็แล้วมาดูเจ้าสัวน้อยเจ้าสัวน้อยนี่ครับเป็นเนื้อ ชนวนนำฤกษ์เททองหล่อเมื่อวันที่สิบหกนะฮะจะที่ท่านเจ้าวาดพระเทพวรมุนีได้ใส่ทองคำหนักสิบบาทลงไปในเบ้านะฮะจะออกกระแสเงินจะออกกระแสทองนะฮะแล้วด้านหลังจะมีโค้ดเจดีย์ครับก็เรียนเชิญทุกท่านเราจะพาทุกท่านเข้าไปสู่ ณมณฑลพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกภายในองค์พระธาตุพนมนะฮะโดยมีพระเทพวรมุนีท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมและก็ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครพนมนะฮะซึ่งเป็นประธานในพิธีนี่คือพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับวันนั้นก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือนายอนุกูลตั้งคณานุกูลชัยนะฮะครับแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมแล้วก็ท่านพลตรีวิษณุไตรภูมินะฮะครับผู้บังคับการจังหวัดนครพนมนี่ครับครับพระอาจารย์บุญอุ้มครับวัดป่าโนนแพนอำเภอบ้านแพนจังหวัดนครพนมนี่คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะครับนายอนุกูลตังคณานุกูลชัยครับก็พร้อมทั้งผู้การจังหวัดก็คือท่านพลตรีวิษณุไตรภูมินะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนี่คือท่านเจ้าวาดพระเทพวรมุนีนะฮะครับเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดนครพนมนะฮะครับก็พิธีก็จะมีเริ่มขึ้นก็จะมีพระเจริญพุทธมนต์นะฮะครับนี่คืออาจารย์นาวินเอมิตาเรืองกิจได้ถวายชัยชินเอี้ยกับท่านเจ้าวาดก็คือพระเทพวรมุนีนะฮะเจ้าคณะจังหวัดนครพนมนะฮะเป็นเทพเจ้าความมั่งคั่งความร่ำรวยคำว่าเจ้าสัวก็คือเจ้าสัวเจ้าสัวคืออะไรเจ้าสัวคือเทพของจีนนะฮะครับวันนี้ได้เชิญมาเรียบร้อยนี่คือท่านพลตรีวิษณุไตรภูมินะฮะท่านก็เป็นประธานจุดเที่ยวจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะฮะครับก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ที่เจริญพุทธพุทธมนต์นะฮะครับก็จะมีมวลมหาประชาชนต้องใช้คำว่าวันนั้นมากมายมหาศาลนะฮะเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศครับเป็นหมื่นคนครับก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ที่จะมาเจริญพุทธมนต์แล้วก็จะมานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับนี่คือพระเกจิอาจารย์พระคณาจารย์นะฮะครับก็ข้างในครับก็จะมีพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกอธิษฐานจิตแล้วจะมีพระเจริญพุทธมนต์ก็คือสวดธรรมจักรกับวรสูตรนะฮะครับนี่คือประชาชนที่มาร่วมในงานเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศต้องใช้คำว่ามากมายนะฮะครับก็ เขาเรียกว่าถ้าภาษาชาวบ้านเขาบอกว่ามากันเนี่ยมวลมหาประชาชนเนี่ยเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศมาจากประเทศเพื่อนบ้านจะเป็นลาวจากเขมรไต้หวันหรือจะเป็นมาเลสิงคโปร์นะหรือจะเป็นอินโดนีเซียนะเกาหลีญี่ปุ่นมากันนะฮะเพราะคำว่าเจ้าสัวเจ้าสัวก็คือคนรวยคนเศรษฐีนะคำว่าเจ้าสัวทุกท่านพูดแล้วต้องรู้นี่คืออาจารย์ นาวินเอมิตาเรืองกิจนะประธานบริหารมูลนิธิพุทธสถานจีจิกลิมนี่คือท่านพลตรีวิษณุไตรภูมินะผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนครพนมนะฮะนี่คือพระคณาจารย์ครับที่เจริญพุทธมนต์ธรรมจักรกับวรสูตรนะฮะแล้วด้านในก็จะมีพระเกจิอาจารย์นะฮะที่นั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับเสร็จแล้วก็จะมีการทำเทียนเขาเรียกว่าหยดเทียนน้ำพุทธมนต์น้ำเทพมนต์นะฮะครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นี่ครับมวลมหาประชาชนนะที่เดินทางมาครับถามว่าอากาศร้อนไหมทุกคนบอกว่าไม่ร้อนพิธีอย่างนี้ เมื่อเมื่อเอาตัวเข้ามานั่งแล้วเหมือนกับนี่คือพระคณาจารย์จีนจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีท่านก็จะมาเชิญเจ้าสัวจะให้คาถาของมหายานคาถานี่คือพระที่จะมาเจริญพุทธมนต์นะฮะทำมาจากกัปปวัตนสูตรนะฮะครับพันกว่ารูปต้องใช้คำว่ายิ่งใหญ่ประวัติศาสตร์นะฮะเหรียญเจ้าสัวอีสานที่จัดสร้างนี้สร้างตามแบบฉบับโบราณทุกประการครับเลิกผานาทีแม้กระทั่งการบวงสรวงการเจริญพุทธมนต์นะอยู่ในฤกษ์ผานาทีวันนั้นถือว่าวันที่สิบห้าเมษายนถือว่าเป็นวันมหามงคลนะฮะครับเป็นวันที่รวบรวมของมหาฤกษ์ที่ยิ่งใหญ่มัทโนฤกษ์ราชาฤกษ์เทวีฤกษ์หรือภูมิพโรฤกษ์นะฮะถือว่าเป็นฤกษ์ที่ทำการมงคลนี่ถือว่าสุดยอดครับวันนั้นต้องใช้คำว่าเป็นงานมหามงคลที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้เลยว่าพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเจ้าสัวอีสานนี่ครับทำตามขั้นตอนทุกประการเลยนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับท่านที่ยังไม่มีก็ลองโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยว่าเหรียญเจ้าสัวอีสานนี้ครับมีเก็บไว้มากน้อยขนาดไหนก็ท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับนี่คือพระเทพวรมุนีนะฮะพระเทพวรมุนีท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมและก็เจ้าคณะจังหวัดนครพนมนะฮะครับได้เจิมเทียนชัยนะฮะครับเป็นประเพณีเป็นขั้นตอนของการที่จะจุดเทียนชัยท่านต้องเจิมเทียนชัยแล้วนี่คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายอนุกูลตังคณานุกูลชัยได้ถวายเทียนเทียนชนวนนะฮะครับท่านได้จุดเทียนชัยครับจุดแล้วพระก็จะสวดมหาเขาเรียกว่าคาถาจุดเทียนชัยนะฮะครับประชาชนที่อยู่มณฑลพิธีหรือที่อยู่ที่บ้านครับก็จะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเปลวเทียนก็จะไหม้ความเขาเรียกว่าความยากความจนความทุกข์ความร้อนหรือสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะฮะครับก็นี่คือพิธีที่ยิ่งใหญ่ครับการจุดเทียนนวหรคุณเทียนวิปัสสีนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะฮะครับก็ข้างในนี้ก็จะมีพระที่เจริญผู้พระพุทธมนต์นะฮะก็ถือว่าคณาจารย์เกจิอาจารย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ขบุวัดกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารนะฮะหรือจะเป็นอาจารย์สัญญาอาจารย์คงวัดกลางบางแก้วอำเภอนครชัยศรีหรือจะเป็นเกจิอาจารย์ต่างๆอาจารย์บุญอุ้มนะฮะครับเกจิอาจารย์วันนั้นต้องใช้คำว่ามากมายนะฮะครับก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงระดับภาคอีสานเลยนะฮะแล้วก็จากกรุงเทพด้วยนะฮะอาจารย์บัวรอย วัดน้อย จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะอาจารย์ที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของน้ำมนต์เดือดนี่คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะท่านก็มาอยู่งานวันนั้นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มงานนี่อาจารย์ นาวินอมิตาเรืองกิจหรืออาจารย์กวงนะฮะครับอาจารย์เขาเรียกว่าเป็นประธานบริหารพุทธสถานจีจิกลิมจังหวัดนครนายกนะฮะ ครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ใหญ่ครับเราจะให้ไปฟังเสียงพระเจริญพุทธมนต์ธรรมจักรนะไปฟังพร้อมมาเลยนะครับ
สังฆรัตนสัมปันโน
ครับวัดป่าโนนแพนอำเภอบ้านแพนจังหวัดนครพนมนะฮะครับก็เป็นเกจิอาจารย์ที่จะมีศิษยานุศิษย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะครับก็ให้ความเคารพนับถือนะฮะครับก็บรรยากาศรอบพระธาตุพนมแล้วก็ภายในพระธาตุพนมก็จะมีวัตถุมงคลนะฮะของเจ้าสัวอีสานได้นำไปประดิษฐานนี่คืออาจารย์ทวีปอธิวโรวัดป่าศักเรไรนะฮะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะท่านก็ได้บริกรรมทำเทียน เลยหยดเทียนทำน้ำพุทธมนต์น้ำเทพมนต์นะฮะครับในพิธีแล้วก็มีพระเจริญธรรมจักรกับวรสูตรนะฮะก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะอาจารย์บัวรอยวัดน้อยครับอำเภอจังหวัดสิงห์บุรีที่นั่งอยู่ในนู้นนะอันนั้นก็มีชื่อเสียงเรื่องของน้ำมนต์เดือดนะฮะครับเป็นเทียนน้ำมนต์เป็นดอกเทียนนะฮะท่านดูดีๆครับก็จะมีตัวเลขหรือจะมีนี่ครับอาจารย์บัวรอยวัดน้อยครับจังหวัดสิงห์บุรีครับอันนี้ก็มีชื่อเสียงเรื่องของน้ำมนต์เดือดนะฮะครับเป็นเกจิอาจารย์นะฮะที่จะมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะฮะครับบางองค์ก็เกจิอาจารย์ก็บริกรรมนำรูปคำมานับนะฮะครับด้านบนนะฮะขององค์พระธาตุพนมก็เกิด เขาเรียกว่าลมลมก็คือสัญลักษณ์ของพระราหูก็จะหอบเอาทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยนะฮะครับแดดก็คือเป็นเขาเรียกว่าสุริยเทพก็จะแผดเผาไหม้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลให้มารายหายสิ้นนะฮะครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ร่มเย็นเป็นสุขนะฮะครับนี่คือภายในมณฑลพิธีวัดพระธาตุพนมนะฮะในพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเจ้าสัวอีสานนะฮะครับจัดสร้างโดยจังหวัดทหารบกนครพนมนะฮะขณะนี้ปัจจุบันครับได้รับความนิยมก็ถือว่า มีมวลมหาประชาชนที่ได้นำไปพกพาราตนาติดตัวก็เกิดอภินิหารมากมายนะฮะแล้วเหรียญนี้เสร็จทุก ทุกองค์ครับนำมาเข้าพิธีหลังจากเสร็จพิธีแล้วทางคณะกรรมการก็จะนำเหรียญออกมาเนี่ยจำหน่ายแจกแจกให้กับคนที่ได้สั่งจองไว้เลยนะฮะครับปัจจุบันครับได้รับความนิยมบางคนนำไปพกพาราชนาติดตัวก็แคล้วคลาดปลอดภัยบางคนก็เรื่องของโชคลาภบางคนทำธุรกิจไม่ดีนะอธิษฐานครับความเป็นเจ้าสัวก็กลับมาสู่และการแจกเหรียญเจ้าสัวน้อยนี่ก็ถือว่าเป็นการแจกที่ว่าทำพิธีเทวตาภีก็คือการบูชาเทวดานี่คือพระสวดคาถามหาพุทธาภิเษกนะจากวัดพระธาตุพนมนะฮะครับก็ได้สวดคาถามหาพุทธาภิเษกพระเกจิอาจารย์ก็นั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับเดินเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะมวลมหาประชาชนนี่ตั้งแต่ต้นยันจบนี่ไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะอยู่ในองค์พระธาตุพนมนี่คือพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์พระภาวนาจารย์แล้วก็ที่ได้มานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับณมณฑลพิธีในพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเจ้าสัวอีสานจัดสร้างโดยจังหวัดทหารบกนครพนมนะฮะครับจังหวัดทหารบกนครพนมก็มีท่านพลตรีวิษณุไตรภูมินี่ครับท่านเจ้าวาดพระเทพวรมุนี ครับเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมและก็เจ้าคณะจังหวัดนครพนมนะฮะจะเป็นประธานดับเทียนชัยครับท่านที่ชมรายการอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศตั้งจิตตั้งใจนะฮะดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเสนียดจังไรให้มารายหายสิ้นนะฮะครับท่านจะเป็นตัวแทนของทุกท่านดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเสนียดจังไรดับความยากความจนให้มารายหายสิ้นไปเลยนะฮะครับนี่คือพิธีที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ณองค์พระธาตุพนมอำเภอพระธาตุพนมนะฮะอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับดับแล้วครับท่านพระเทพวรมุนีครับเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมแล้วก็ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครพนมนะฮะครับนี่ครับมวลมหาประชาชนครับทุกคนจ้องไปที่สายสิญจน์พอพิธีเสร็จแล้วเป็นด้ายมงคลเลยนะฮะเพื่อนำเอาไปทำอะไรครับเอาไปผูกข้อมือแม้แต่พระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ยังต้องดึงนะฮะเพราะนำเอาไปทำอะไรไหมครับเอาเป็นเครื่องมงคล ที่เอาไว้ที่รถเอาไปไว้ที่ห้องทำงานเอาไปผูกข้อมือเอาไปพกพาราตนาติดตัวป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันเสนียดจังไรนะฮะนี่คือพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะครับเดี๋ยวช่วงหน้านี้เราจะพาทุกท่าน เข้าไปสู่พิธีที่จะแจกเหรียญเจ้าสัวน้อยนะฮะครับของพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเจ้าสัวอีสานนะฮะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงสักนิดแล้วก็ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะฮะ
เอาไปผูกรถถือว่าเป็นด้ายมงคลนะครับทุกท่านนะสายสิญจน์นะระวังนะครับค่อยๆไม่ต้องแย่งนะครับไม่ต้องแย่งนะครับถือว่าเป็นด้ายมงคล
ก็จะมีสี่สิบเหรียญมีหมายเลขมีโค้ดแล้วก็เหรียญเนื้อสำริดนะพอสมควรนะครับก็นั่งอยู่นั่งอยู่ไม่ต้องกลัวครับได้ทุกคนครับคนไหนมีลูกในท้องบอกได้เลยว่าท้องสามท้องสี่เดี๋ยวเจ้าวาดแจกกันลูกในท้อง นะครับเดี๋ยวอยู่ตรงนี้กันเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเจ้าวาดมาเดี๋ยวว่าเดี๋ยวออกประตูนี้ครับเดี๋ยวนี่โต๊ะเจ้าวาดครับครับครับขอทางเลยนะครับ ขอทางนะครับ นะเดี๋ยวเจ้าที่จะมายกตรงนี้เอาไปลองไปลองแจกนะครับขอแป๊บเดียวครับลงมาก่อนครับลงมาก่อนครับเอาครับยกก่อนครับหนักนะครับต้องยกไปเป็นรองตรงนู้นนะครับประตูครับมีเจ้าที่บอกอยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวครับกราบราชนานิมนต์พระเทพ
ตามท่านไปเลยตามท่านไปเลย ตามอีกยังไม่หมด
ทีวีไปไหนทีวีออกข้างนอกเนี่ย ทีวีออกไปไหน ข้างในพอแล้วมาถ่ายข้างนอก
สาธุบุญมุตาโอ้ เรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง สาธุ จิตดวงมาทั้งเก้ากับผมเนี่ย
นิมนต์นะครับ พระเทพวรมุนีเจ้าวาด ครับเดี๋ยวออกประตูนี้นะครับท่านผู้ว่ายืนเป็นประธานเลย